ความรัก ความผาสุก จาก โลกภายใน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ของอเมริกานะคะ แต่ของเมืองไทยก็ผ่านมาแล้วเกือบถึงกลางคืนแล้ว Happy Valentine Day มีความสุขในวัน แห่งความรักนะคะ วันนี้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความผาสุกสันติสุขจากโลกภายในอ่าเกี่ยวกับความรักยังไง อ่าก็เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะ ขอเวลาแบ่งปันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว Coach Orn มีเวลาประมาณสิบนาทีต้องไป ทำภารกิจนะคะ เพิ่มเติม ตอนนี้ก็ มาคุยกันนะคะว่าความสุขจากภายในเนาะวันนี้เรามา คุยกันนะว่าทำไมความผาสุกความรักความสุขความผาสุกมันเกิดขึ้นจาก ใครเกิดขึ้นยังไงเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วทำไมนะคะว่าเราจะต้องรักตัวเองเรารักตัวเองแบบไหน มีหัวข้อหนึ่งที่ Coach Orn ได้รับข้อความมาจากอา อาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับ ครูด้านจิตวิญญาณนะคะวันนี้ท่านก็โพสต์นะคะให้เครดิตท่านเกี่ยวกับว่าจริงๆแล้วการที่เราให้อภัยเนาะการรักตัวเองก็คือการให้อภัยตัวเองแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เคยทำอะไรผิดเลยเนาะเราไม่เคยทำอะไร คือเป็นประสบการณ์ชีวิตเป็นการเดินทางไม่มีความล้มเหลวไม่มีความผิดหรือถูกแต่มีแต่สิ่งเดียวคือการเรียนรู้การเข้าใจและรู้จักตัวเองมากขึ้น การที่เราให้อภัยตัวเองเนาะก็ทำให้จิตใจของเราได้รับความสุขมากขึ้นเพราะว่าเราคู่ควรแต่สิ่งหนึ่งที่เราหลายคนคิดว่าเมื่อคนนี้ทำผิดอดีตนะคือคนรักของเราแม้กระทั่งตัวเราเองเนาะเราไม่เคยรู้จักรักตัวเรา เราให้อภัยนะคะเพราะว่าเขาคู่ควรหรือ เราให้อภัยแล้วเรา จุดจุดจุดแต่จริงๆแล้วการที่เรา ให้อภัยเพราะว่าเราคู่ควรที่จะได้รับความสุขความผาสุกจากข้างในเมื่อเราเอาขยะหรือข้อมูลในใจออกจากข้อมูลลบหรือความรู้สึกลบความ จำในด้านลบเกี่ยวกับเรื่องของความรักเกี่ยวกับคู่ชีวิตสัมพันธ์ชีวิตไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองลูกเราเองครอบครัวสามีพ่อแม่นี่คือความรักหมดเลย เมื่อเรารู้สึกโกรธใครหรือทำอะไรไม่ได้ดังใจเราเราจะเก็บข้อมูลนี้ไว้ในใจแล้วเก็บไว้ฝังลึกจากความกดดันความไม่ชอบ ทำให้ใจเราไม่มีความสุขเมื่อใจเราไม่มีความสุขเราไม่สามารถทำอะไรด้วยใจได้แต่มาจากความคิดที่มานะคะเป็นตัวกดดันเป็นตัวปิดกั้นตัวเราเองไม่ใช่คนอื่นนะคะไม่ให้มีความสุขเราเป็นผู้สร้างทั้งลบและบวกเราจึงสร้างความทุกข์นั้นและปิดกั้นสร้างกำแพงความทุกข์ไม่ให้ความสุขเข้ามา เกิดจากตัวเราเองทั้งสิ้น เมื่อเราเข้าใจเรารู้แจ้งเราจึงสามารถปลดปล่อยและเปิดประตูใจนะคะทลายกำแพงความคิดความทุกข์ความรู้สึกเจ็บปวดหลากหลายในอดีตนะคะแล้วเราจึงสามารถเปิดใจเพื่อให้อภัยตัวเอง รักตัวเองมากขึ้นแต่สิ่งที่คุณได้รับนะคะ คือ คุณคู่ควรกับความสุข ความผาสุกจากข้างในทำให้ใจยิ้มแย้มเบิกบานมีความสุขมากขึ้นผาสุกสันติสุขจากโลกภายในที่สุดของที่สุดนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องได้ดอกไม้ในวันวาเลนไทน์เราก็มีความสุขได้ไม่จำเป็นว่า เราจะต้อง ได้รับเงินรับทองได้รับโชคลาภหรือแฟนพาไปกินข้าวหรือว่า ได้รับช็อกโกแลตจากความเชื่อเนาะที่สร้างวันวาเลนไทน์มาเป็นวันแห่งความรักวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์อย่างเดียวเนาะแต่ทุกๆวันทุกๆลมหายใจทุกขณะจิตก็คือความรักความบริสุทธิ์จากข้างในเมื่อเราเข้าใจและเรารู้แจ้งในตัวเองเข้าใจความเชื่อชุดความเชื่อความคิดนะและเข้าใจ ชีวิตของเราเข้าใจว่าคนนั้นลูกสามีคนที่เรารักคนที่เราเกลียดก็มีความรู้สึกนะมีความรักเช่นเดียวกับเรามีความกลัวมีความกังวลนะ หิวข้าวเป็นโมโหเป็นรักเป็นโกรธเป็นเกลียดเป็นอิจฉาเป็นเหมือนกันเราจึงเข้าใจนะคะในตัวเองมากขึ้นเมื่อเข้าใจในตัวเราเองมากขึ้นคือการตื่นรู้เราจึงเข้าใจคนอื่นมากขึ้นเราจึงเข้าใจความรักเป็นหนึ่งเดียวกันไม่มีการแบ่งแยกว่า คนนั้นคนนี้คนนี้เป็นนะ คนรักของเราเราจะต้องรักเขาหรือเขาจะต้องรักเราคนเดียวเมื่อเราปลดปล่อยนะคะอิสรภาพ ของความรักที่มีเงื่อนไข ความสุขจากภายในยิ่งเปล่งปลั่งงดงามมากขึ้นไม่เกี่ยวกับเงินทองไม่เกี่ยวกับข้อเงื่อนไขใดๆว่าเราจะต้องได้รับของขวัญได้ความสุขนะคะแฟนจะต้องให้เงินหรือสามีจะต้องให้เงินหรือเพื่อนจะต้องให้ดอกไม้หรือให้ของขวัญแต่เราสามารถสร้างของขวัญจากใจของเราได้ความสุขจากภายในสันติสุขจากภายในของเราเมื่อเราตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันขณะรู้จักกายรู้จักใจความรู้สึกของเราที่นี่เดี๋ยวนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาตอนนี้และเข้ามาฟังย้อนหลังนะคะ Coach Orn มีเวลาแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เพิ่งจะ ดูแลลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งเสร็จไปก็ได้รับการปลดปล่อยเนาะจากความเชื่อพันธนาการบางสิ่งบางอย่างทำให้ สามารถ เข้าใจถึงสวัสดีค่ะคุณพรเทพขอบคุณนะคะ เข้าใจสามารถปลดปล่อยและเข้าใจความสุขของตัวเองได้ความเข้าใจนะคะจากโลกภายในของเราความเชื่อความจำความรู้สึกนะเพราะทุกคนคิดว่าวาเลนไทน์นะจะต้องแบบอืมไม่ผิดไม่ถูกนะแต่ว่าถ้าเราคิดได้เราจินตภาพได้แต่ใจเราไม่มีความสุขเราได้มาแล้วเราก็ไม่มีความสุขอีกเราได้ทุกอย่างมันมีเป็นความสุขอยู่ชั่วขณะจิตอยู่แป๊บเดียวแต่หัวใจของเรามันเต็มไปด้วยความโกรธความโมโหความอิจฉาความริษยา ที่คนอื่นดีกว่าหรือเราได้ไม่ดีเท่ากับเขาหรือเขาดีเกินไปหรือจุดๆๆหรือเขาทำให้เราเจ็บปวดคับแค้นใจหรือทำให้เราโกรธกังวลเสียใจอ่าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะการรักก็คือการมอบคุณค่าให้กับตัวเองให้กับใจของเรานะเมื่อเรารู้ว่าจิตใจของเรานะคะเกิดความเครียดความกดดันเราสามารถอนุญาตให้ตัวเองนะคะกลับมาอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้ฝึกลมหายใจฝึกการตื่นรู้นะคะอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นสิ่งที่เรารู้ได้คือความสุขสันตินะคะความสงบจากภายในความรักที่เราสามารถมอบให้กับตัวเราเองได้ความรักที่เราสามารถสร้างให้กับตัวเราเองได้และสิ่งไหนที่เคยรบกวนจิตใจทำร้ายจิตใจทำให้จิตใจของเรา กังวลเศร้าหมองนะเศร้าหมองและเกิดการเปรียบเทียบจงหยุดนะคะและตัดและปลดปล่อยออกไปกลับมารู้รู้เท่าทันแล้วกลับมาอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้การอยู่กับปัจจุบันขณะไม่ว่าคุณจะทำอะไร ความสุขทุกเวลาคุณทำงานคุณทำทุกอย่างนี่คือที่นี่เดี๋ยวนี้นี่คือโลกของคุณโลกทั้งใบนี้จึงทำให้คุณมีความสุขผาสุกสำเร็จ และมีความมั่นใจความชัดเจนความมุ่งมั่นความตั้งใจนะคะและความเข้าใจในตัวเองจึงเกิดขึ้นปาฏิหาริย์จึงเกิดขึ้นเมื่อคุณมีความสุขและเปิดใจรับนะคะวันนี้ไปแล้วรักและคิดถึงทุกคนสำหรับคนที่ อ๋อฮันนี่เขากำลังจะไปแล้วเมื่อวานก็กำลังคิดถึงฮันนี่อยู่เนาะว่าไม่เจอฮันนี่นานเป็นยังไงบ้างขอบคุณฮันนี่มากเลยเนาะสวัสดีอ่าเขาเรียกอะไร Happy Valentine Day สวัสดีค่ะคุณถาสวัสดีค่ะ อ่า อ่าเป็นไงกันบ้างนะคะ Happy Valentine Day ก็วันนี้โค้ชก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของการให้อภัยตัวเองเนาะคือหรือให้อภัยคนอื่นไม่ใช่เพราะว่าเรา ทำเพื่อจะได้อะไรแต่เราทำแล้วเราได้ความสุขเพราะว่าเราคู่ควรความรัก ไม่ใช่ดอกไม้ไม่ใช่สิ่งของไม่ใช่เงินเพชรนะคะไม่ใช่บ้านไม่ใช่รถนะคะเพื่อความรักนั่นคือเงื่อนไข ซึ่งการแลกเปลี่ยนไม่ผิดไม่ถูกแต่สิ่งที่เราสร้างให้ตัวเราเองได้คือความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเราสามารถรักคนนั้นได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องทุกอย่างแต่เราสามารถรักตัวเองได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องสร้างอะไรเลยลมหายใจเนาะอยู่กับปัจจุบันขณะอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้นะแล้วก็รู้จักตัวเองให้มากขึ้น สร้างสัมพันธมิตรกับสติกับจิตวิญญาณของเราจากความสุขภายในโลกภายในที่เรามีอยู่แล้วเราสามารถสร้างโลกนี้ให้เป็นโลกที่งดงามได้เป็นความรักที่งดงามได้ด้วยการรู้เท่าทันตัวเองกลับมารู้เท่าทันความคิดอยู่นะคะอยู่ที่กายที่ใจฝึกตรงนี้ให้มากขึ้นทุกวันเพิ่มพูนพลังงานพลังชีวิตพลังสติพลังความสุขและพลังการตื่นรู้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณเป็นความรักได้คุณเป็นดอกกุหลาบดอกกุหลาบก็เป็นคน เราเป็นหนึ่งเดียวกันนี่คือความสุขที่แท้จริงจากภายใน สัมผัสได้จากใจของเราเนาะก็ ให้ทุกคนหลับฝันดีมีความสุขเดี๋ยวโค้ชต้องไป ดูให้ ดูแลกับเพื่อนเนาะเพื่อนจากที่โค้ชฝึก เทอราปี ระดับโลกมาเนาะก็ ช่วย ดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ฝึก เข้มข้นมากขึ้นทุกวันทุกวันเนาะก็ ทุกวันคือความสุขทุกวันคือความรักและคุณก็คือความรักบอกกับตัวเองทุกวันนะคะว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเราคือความรักเราคือความสุขเราคือสันติสุขนะแค่นี้จิตใจของเราก็ได้รับความสุขเต็มที่นะงดงามที่สุดละวันนี้ไปแล้วรักและคิดถึงทุกคนนะคะ บ๊ายบาย Happy Valentine Day นะคะทุกคน